สวัสดีครับ ครับก็มาพบกันอีก หนึ่งคลิปนะครับ ตัวนี้เป็นเตาอบปิ้งย่างไร้ควันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับที่ว่า ผม มีการดัดแปลงมาแต่ว่าตัวนี้มันมี การทำแล้วออกขายสู่ท้องตลาดไปแล้วก็ หลายตัวแล้วนะฮะแต่ทีนี้นะครับ ก็ยังไม่ได้ present ให้เป็นกิจจลักษณะสักทีเนาะ เดี๋ยววันนี้มา present ให้ดูนะครับ แต่ตัวนี้เป็นตัว เตาปิ้งย่างไร้ควันขนาด200 ลิตรนะครับแต่นะครับเป็นหัวแก๊สนะครับเป็นระบบหัวแก๊สนี่นะฮะ เป็นระบบหัวแก๊ส KB5 เนาะนะครับเนี่ยนะครับสองข้างเนาะ นะครับ แล้วก็มีตะแกรง2ชั้นนะครับตะแกรงสแตนเลสตัวนี้จะร้อนเร็วสุกเร็วนะครับสำหรับ คนที่ต้องการ ใช้ ความเร็วในการย่างนะครับหมายถึงว่าย่างขายเยอะๆเร็วๆแล้วก็ ต้องการ ความเร็วในการที่ให้ลูกค้าได้ซื้อสินค้าได้เร็วขึ้นนะครับ นี่นะฮะ ก็จะมีนะครับ หัวแก๊ส KB5 ให้2หัวนะครับแล้วก็จะมีตะแกรงนี่นะฮะตะแกรงสอง ด้านบนด้านล่างกับด้านบนเนี่ยตัวนี้ถอดได้นะครับแล้วก็อาจจะมีฝาปิดลงมานะครับแล้วก็จะมีวาล์ว เร่งคือตัวเนี้ยสามารถที่จะไปต่อเข้ากับถังแก๊สนะครับเนี่ยต่อกับถังแก๊สก็ใช้งานได้เลยนะครับ ตัวนี้แนะนำนะฮะแนะนำอย่าเร่งแรงมากนะครับเร่งแรงมากเดี๋ยว ไก่หรือว่าหมูที่เราจะย่างเนี่ยมันจะ ไหม้นะครับเพราะว่า ความร้อนมันแรงแรงกว่าถ่านนะครับตัวนี้นะฮะแรงกว่าและเร็วกว่าเราสามารถเร่งความร้อนได้นะครับต้องการ อุ่นก็ได้ต้องการอะไรก็ได้ตัวนี้นะฮะมีการเร่งได้หมดนะครับเร่งความร้อนได้ถึง300ถึง350องศานะครับตัวนี้นะครับ โอเคเนาะก็จะมีขาตั้งนะครับขาตั้งปกตินะครับเนาะเนี่ยครับมีขาตั้งนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับตัวนี้นะครับ เนาะแต่ราคาก็จะแรงกว่าตัวฐานนิดนึงเนาะราคาก็จะแพงกว่านิดนึงนะครับก็แต่ตัวนี้รับรองว่าใช้ทนทานแน่นอนเพราะว่าตัวนี้จะไม่มีขี้เถ้านะครับขี้เถ้าจะไม่ทำให้ถังเราผุนะครับ ขี้เถ้าเป็นตัวแปรสำคัญนะครับที่ทำให้ถังเราผุนะครับแต่ตัวนี้ไม่มีขี้เถ้านะครับ ก็สะอาดสะอ้านนะครับสามารถล้างง่ายผ้าเช็ดได้เลยนะครับตัวนี้นะครับ ก็ ลักษณะการใช้งานก็อยู่ที่ประมาณ อายุการใช้งานก็อยู่ที่ประมาณสัก ตีไปประมาณสัก7 ปีได้ 7-8 ปีได้นะครับตัวนี้นะฮะ ถ้าใช้แบบถนอมถนอมนะพี่เนาะนะครับแต่คงไม่ทนเท่าสแตนเลสนะครับสแตนเลสนี่ น่าจะอยู่ตลอดชีวิตเลยพี่นะครับโอเคนะครับ นี่นะครับมีวาล์วให้นะครับมีครบเซตนะครับคือไปใช้งานได้เลยนะครับตัวนี้โอเคครับสวัสดีครับ